สวัสดีครับ สวัสดี <coughs> โอ้ย สวัสดีผู้ชมหนึ่งท่านนะครับ สวัสดีผู้ชม 13 คนนะครับ สวัสดีครับ Hi Hi อะไร FC นะคะ อ่านว่าอีหยังภาษาอังกฤษเนี่ยอ่านบอกเด้อเป็นยังไงบ้าง ถึงมือหมออย่างเรียบร้อยแล้วนะครับ เสียงจะแหบบ้างนะเพราะมีหมูทางนั้น ไม่มีหมูเนาะทางนั้นไม่มีเพื่อนอยู่คนเดียว <coughs> สู้ๆสวัสดีครับแม่สวัสดีครับ สู้ๆนะคะขอบคุณมากนะคะ เสียงเหียบบ่ หายไวนะแม่สี่จ้าน้องนี้ หายไวนะแม่สี่จ้า หายไวนะครับแม่สี่จ้า วันนี้นอนโรงพยาบาลวันแรกนะครับ สู้ๆนะครับ หายไวนะครับแม่สี่จ้ากุ้งกิ้ง หายไวนะครับเจ๊สี่จ้าลูกปลา หายไวด้วยแม่ กุ้งกิ้งหายไวนะครับ <coughs> สวัสดีเออนุชานะครับ หายไว เสียงเซ็กซี่ ขอบคุณดาว10 ดวงนะสบายดีไหมครับแม่ซี หายไวนะครับครับ ขอบคุณดาวนะครับ เป็นกำลังใจให้นะแม่ซีหายไวนะครับ เสียงแหบบ่ เสียงคือเปลี่ยนบุเนาะ หายไวนะหมอมแม่ จ้าอยู่โรงพยาบาลแล้วครับ หายไปนะแม่สีจ้า เศร้าไว้เลยแม่ <coughs> มันนี่ว่าไปงานแล้วครับ ก็ยังมาติดโควิดจะเป็นถามปัญญาอ่อนเนาะ โอ้ย สิไปหามันอยู่ หายไปนะเจสีจ้า หายไปหรือหายไปเลยจ้าขอบคุณมากนะคะ อาการดีขึ้นบ่แม่ ก็เพิ่งมาวันแรกครับ หายไวนะครับคนจริงค่ะ เพิ่งเข้ากระบวนการวันแรก หายไวๆนะครับ ผมมายากสิผม แม่ทานข้าวได้ปกติไหมคะ ทานได้ปกติ <coughs> แม่สีดื่มน้ำอุ่นนะครับ หายไวนะแม่จ้า เสียงเปลี่ยนเลยแม่ เปลี่ยนแล้ว เสียงเปลี่ยนอยู่เหรอ หายไวนะครับเจ๊ ป้าต้อมแม่น้อย หายไวนะเจ๊สี ขอให้หายไวๆนะครับ หมอว่า 7 วันถึง 10 วัน สามความหวังคือเก่าเด้อแม่จ้า เซาไวเด้อแม่ ข่อยถ้าเจ้ามาเล่นตลกให้เบิ่งอยู่เด้ แม่ดีขึ้นยัง สู้ๆนะครับ มึงเกมบอกว่าซั่น เออ หายไปแล้วแม่ พี่ก็เพิ่งออกมากักตัวอยู่ห้อง อ๋อ เซาไวๆเด้อ เออ ภาษาอังกฤษอ่านไม่ออกนะครับนี่ ต้องขอโทษด้วย รักแม่ รีบหาย รีบออกมาสร้างความหัวเราะนะ ข้อยว่าแม่เจ้าป่วยบ่เป็น บอกคือแมวเนาะ หายไวนะครับ ทานยาครบมื้อเวลาเดียวหายเลย ดื่มน้ำอุ่นเยอะแม่ ด่าด่าเด้อ หายไวเจ๊สีจ้า หายไวนะครับ ใครนี่ อ่านว่าไงนี่ <coughs> อ่านไม่ออกหรอก เป็นกำลังใจให้ครับ จากลูกหลานทีมงานซานลาวจ้า ผู้จัดการอยู่โรงพยาบาลไหนคะ โรงพยาบาลสุวรรณภูมิค่ะ กินหยังข้าวแซ่บบ่แม่ หายไวเด้อแม่ เป็นห่วงเด้อจ้า ลูกสาวโบทเจซี อีโบทคือบ่ติดเนาะ แม่ออกโรงพยาบาลสร้างเสร็จพอดี ขึ้นบ้านแม่ต่อโลด หายไวๆนะครับ หายไวๆนะจ๊ะ จ้า เศร้าไว้เด้อเศร้าไว้เด้อ เป็นไงบ้างคุณน้อง โอ้ยพี่ทาม ติดโควิดเลย สวัสดีครับแม่ดีขึ้นหรือยังหายไวนะครับ สู้ๆเลิฟเลิฟ เสียงคือสีพ่อนขักสู่สู่ ลูกไผ่สิรอดบ่ละแม่ รอด เป็นแรงใจเลยแม่จ้า หายไวเด้อ ได้ ไหลบ่อยๆน้ำอุ่นตลอด แม่โลกคือพ่อยานแม่หยอกหยอก หายไปกินน้ำเยอะๆนะจ๊ะ คิดถึงครับ เออ มึงจะมากินหอดกูอย่างงามนี่งามกูป่วยอีเปียดมึง แม่ติดเรือสู้ๆจ้า มักกอดบ้าวหน่อยเนาะ อีโบติดบ่แม่บ่อีโบบ่ติดแม่ หายไปเด้อประกันหมดไปละหมดแล้วเบิดแตะเดือนก่อน พี่เขาไม่พี่ถาม หายไปแล้วเจ๊สีจู สวัสดีครับแม่สีหายไปนะครับ ครับ ไม่รู้ว่าเขาให้อะไรกิน เราไปดูกับข้าวก่อนว่าอะไรกินสัก สายเลาะ คนเยอะนะครับ เป็นห้องรวมนะครับ ถือว่าพักผ่อน
ขอหน่อยนะครับ
หลังจากที่ออกงานมาแรมปีนะครับเราก็จะถือว่าพักผ่อนนะก็แล้วกันวันนี้ ไอ้เป็นจังไหนเนี่ยคิดฮอด กลับมาหาเลยโมอยู่โรงพยาบาลสุวรรณภูมินี่ ไม่มีนะครับ โอ๊ย ยังนอนดินอยู่ แม่ไม่ได้เป็นก่อน แม่ไปหยุดพักก่อนนะครับวันนี้ ไม่ได้เอาขากล้องมาด้วย เดี๋ยวก็หาย ไม่ให้เต้า ติดแล้วสายพันธุ์นี้ ไม่ค่ะเต้าติดแล้วสายพันธุ์นี้โอ้ ลูกก็ติดดอกจี้ ลูกไปรับรางวัลอยู่ โรคฮิต เสียง เดี๋ยวขึ้นมา ประมาณนี้แหละครับ ประมาณ10 วัน ผู้ใดเป็นอย่างเคซี เอา ค่าน้ำ กินน้ำร้อนๆเด้อ ยังหายไหมสวัสดีกุ๊กไก่ค่ะลูกสาว สีว่าติดบ่ อาการเริ่มต้นไปไหนเนี่ย ไม่บอกปล่อยให้งงสิว่าจ้อยตี หายไวๆนะครับ เลยบ่ได้ไปรับรางวัลนำลูก พี่ชัดติดบ่คะ ไม่รู้ไม่ติดหรอกมั้ง เล็กน้อยเขาไม่ติดหรอก เครื่องฟอกหายใจเขาไม่ได้หมดแดงเต็มอยู่ กินข้าวกันนะคะ วันนี้กับข้าวคือ ไข่ ตัง กินข้าวกันเลยจ้ากำลังกินข้าว กับข้าววันนี้ เดี๋ยวก็หายจ้าจ้า เดี๋ยวก็ได้ออกไปกวนตีนคนเหมือนเดิมเลย เอาตำฮวงบอ หายไว้แล้วจ้า มื้ออื่นก็หาย อาการเริ่มต้นเป็นยังไงครับ ก็มีแต่ไอ อุ้ยอุ้ย จะมีแต่ ก็มีแต่ไอค่ะ ตอน หนูติดรักษา10 วันน้ำหนัก ลด4 โล เออ จะมาลดเป็นจะมาลดจาก50 โล ใส่ หูแล้วบ่จ้าหูแล้ว ไปใจเกินร้อยจะได้มีเพื่อน สุวรรณอยู่บ้านใด พันกู ติดสาย พันหยัง น้องโอค่ะ สู้ๆนะจ๊ะ กินไข่ต้ม กินส้มจะได้หายไวๆ โอ้ คือเสียบเสีย กูเลี้ยงบ่จ้าแม่นจ้า แม่แม่หายไปเด้อ เดี๋ยวคืออีเมลี ปากเสียเนาะ บ่ได้คืออีเมลีปานนั้นเด้อ นาง ภาษาบ่อย่างหลายมาเด้อ มีอาการแบบไหน แกงเห็ดอ้วน แกงไก่ใส่เห็ดคือมีแต่เห็ดเนาะ ผู้ชายแบบเยอะ รู้สึกกติดตัว ยายซีเขาบอกว่า อยู่ ลุงรัก สู้ๆแม่ซีจ้า ขอบคุณมากครับ หายไวๆ กลับบ้าน กินน้ำอุ่นนะแม่ เจ้าอย่ากินน้ำเย็น อย่าเปิดแอร์ สู้ๆค่ะแม่ เดี๋ยวหอดที่มึงอีโบด น้องโบดติดบ่จ้า อาทิตย์หน้าอีโบดก็ติดดอกจ้า เอาไว้แค่นี้ก่อนนะคะ เดี๋ยว พรุ่งนี้อัปเดตอาการใหม่นะคะ ขอบคุณมากค่ะ บ๊ายบาย